ครับผม มาดูชุดนี้นะครับ ครับเป็นลูกเจ้ายิบมันนะครับ สายมหานครนะครับ มหานครเต็งหนึ่งเทพระฆังทองนะครับ แล้วมาเข้ากับเจ้าเยียก้าวหน้านะครับ ลูกเยียก้าวหน้านะครับ นะครับ สมบูรณ์แข็งแรงดีครับ ออกเยียสีเหมือนพ่อนะครับ ออกเยียดำๆนะครับ มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เหลือสี่ตัว ครับดูน้ำขนนะครับ ถ้าไก่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ดูน้ำขนจะเงางามนะครับ สวยนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ